ฮัลโหล what's up guy ปกติสิ้นเดือนผมจะไม่เข้ามานะฮะ ยินดีต้อนรับกับเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย ตอนนี้อยู่กับผม Bon Ball ครับ Modern Warship นะฮะ ในเกมนี้เนี่ย มันมีเรือเข้ามาใหม่ครับ Battle Pass เดือนมีนาคม ที่ผมจะรีวิวก็คือเจ้านี่เนี่ย มันมีความสามารถพิเศษเยอะเลย อาวุธของมันหนักแน่นมาก ผมให้ดูเลยแต่ก่อนไปดูรอบตัวเรือก่อนอะไรเนี่ย มีแสงจ้าติดกระจกจอด้วยปืนระเบิดไว้ด้านหน้า2นะฮะ แล้วก็พวกไซโลปล่อย missile อยู่ตรงไหนเนี่ย ให้มาสัก4ชุดอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็ป้อมท้ายเป็น ที่วางปืนระเบิดนะฮะ ข้างหน้าข้างหลังเหมือนกัน แล้วก็คำว่า Kerch หรือเปล่าตรงนี้เป็นภาษารัสเซีย ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ครับ แล้วก็ผมหาไม่เจอว่ามันปล่อย missile จากไหนวะ อ๋อ นี่ไงไซโลด้านหน้ามีนะครับ มี4บล็อกนี่ แล้วไซโลด้านหลังอะอ๋อ นี่ไงครับ นี่ไงมันปล่อยตรงนี้นี่ โคตรเจ๋ง โคตรเท่ โคตรเฟี้ยว โคตรฟ้าว โคตรมะพร้าว น้ำหอม ก็โอเคอาวุธที่มันมีนะครับ ก็คือ missile 4เพื่อนๆอาจจะเห็นรีวิวคร่าวๆที่ผมแชร์ไปใน Discord เลยนะฮะ หรือว่าแชร์ในตำแหน่งของ Facebook หรือไม่ก็YouTube นะครับ เจ้ากาเบรียล V ไม่ใช่สิ เจ้า missile 4เนี่ยก็จะมีด้านหน้านะครับ2ท่อเป็นปล่อย missile นะครับ แล้วก็อีกอันจะปล่อยด้านข้าง เท่ากับว่า missile จะออกด้านหน้าหมดเลยสำหรับเรือลำนี้ เจ๋งมากล่ะ นานๆจะมีเรือที่ออก missile ด้านหน้าพร้อมกัน2ช่องนะครับ แล้วปืน2กระบอกนะครับ เป็นปืน AK 100 MR 114นะฮะ อัตราการยิง 1,690 ครับ แล้วก็ลูกละ 1,690 เนี่ย ยิงได้ทั้งหมดเนี่ย 5 ลูกนะครับ ถ้าไม่นับ critical เนี่ย เจ้านี่จะยิงประมาณ 8,450 นะครับ คูณ 2 ป้อมก็ประมาณ 16,900 นะครับ แล้วก็ reload แค่ประมาณ 4.20 เอง ถือว่าใช้ได้นะครับในมาติภูมิ แล้วก็ปืนนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง ก็คือยิงเครื่องบินฮะ ยิงเครื่องบินได้นะ นี่ไง โจมตีทำลายเป้าหมายทางทะเลแล้วก็อากาศยานได้อย่างมีประสิทธิภาพ คือระบบป้องกันทางอากาศไม่ต้องกลัวเลย ให้มาจัดหนักมากสำหรับลำนี้นะครับ แล้วต่อมาปืนระเบิด คือถ้าอาคันซอมันไม่มีเนี่ย ก็มาเล่นเรือฝั่งรัสเซียได้นะครับส่วนเจ้านี่เนี่ยมีปืนระเบิด2ชุดนะครับ เป็น4ชุด ไม่ต้องถามถึงความแรงนะครับ เจ้านี่แรงแรงมากแน่นอน ไม่ต้องถามถึงความแรงนะครับ เจ้านี่บอกเลยว่าแรงมากแน่นอนสำหรับปืนระเบิดของเขานะครับนะ เจ้านี่ แล้วก็ระบบป้องกันนะครับ เป็น Air Defense 10 ป้อมนะครับ ก็จะมีแยกเป็น 3 ป้อม 1 ชุด แล้วก็ 5 ป้อม 1 ชุดนะครับ แล้วก็จะมี S300 F Force ให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าดี เพราะระบบป้องกันเยอะขนาดนี้เนี่ย ปืนยิงขึ้นฟ้าได้ด้วยเนี่ย ระบบใต้น้ำดีขนาดนี้ ระบบอากาศดีขนาดนี้ เรือลำนี้มันไม่ดีตรงไหน มันไม่ดีตรงไหนล่ะครับ ในเมื่ออาวุธมันโหดขนาดนี้ เขาก็เลยจัดให้มันไม่ดีตรง status นั่นเอง ความทนทาน 1,750 ความเร็ว 19.5 นอต ความคล่องแคล่ว 8.5 และก็พิสัยเรดาร์แค่ 8 กิโลนะครับ สายตาสั้นมาก พิสัยโซน่าไกลมาก 3.2 ฟื้นฟูพลังงานของเรือนะครับ พลุล่อ flare กระสุนสำรองและเร่งความเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยอาวุธมันเกือบดีหมดแล้วครับ แต่เสียดายมันเป็นอย่างนั้นไป เรือต่อต้านเรือดำน้ำขนาดใหญ่โซเวียตโครงการ 1134 ไอเบอร์คุตบีสำหรับเจ้านี่ออกแบบมาเพื่อปฏิบัติการในพื้นที่ทางทะเลที่ห่างไกลโดยเป้าหมายหลัก คือการค้นหาตรวจจับและทำลายเรือดำน้ำติดตั้งขีปนาวุธนิวเคลียร์ของข้าศึก แม้จะไม่มีแท่นติดตั้งปืนหลักที่สามารถเปลี่ยนได้ แต่ก็ได้รับการชดเชยด้วยขีปนาวุธและเครื่องยิงลูกระเบิดหลากหลาย เช่นเดียวกับระบบต่อต้านอากาศยานจำนวนมาก จริงๆเจ้านี่เนี่ยมันจะต้องมีตอร์ปิโดอีก1ชุดนะครับ แต่เขาได้เอาออกไป และตอนแรกเนี่ยมันบั๊กนะครับ เขายังไม่เสร็จสมบูรณ์ มันทำให้มี RBU เนี่ยนะครับปืนระเบิดทั้งหมด 6 ชุด ซึ่งถ้ามันหลุดออกมาโดยที่ปล่อยออกมาเนี่ยผมบอกเลยว่ามีสนุกสนานแน่นอนนะครับ ปล่อยลูกปลาดุกปลาหมอคางดำกันมันแน่ โอเคครับ นี่คือ status คร่าวๆเดี๋ยวเราไปทดลองเรื่องอาวุธ แล้วก็ไปเล่น gameplay เพื่อนดูกันเพื่อไม่เสียเวลานะครับ ก่อนไปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณสมาชิกที่สมัครมานะครับ แล้วไปกันครับ ไปกัน เฮ้ย S300 อย่างโกงอ่ะ ไหนลองยิงแบบ damage หนักๆดิ อันนี้ผมติดแบบ เฮ้ย มันเป็น buckshot ด้วยเนี่ย อ๋อ มันเป็นป้าปืนล็อก ปืนมันล็อกได้ครับเพื่อนๆ เจ๋ง ไหนลองแบบอาวุธแบบชี้ไปทางเดียวกันนะฮะ แล้วซัดทั้งหมด อุ้ย 300,000 ต่อ burst นี่ผมติดเกนกาเบี้ยวนะครับ แล้วก็ปืนอันนี้นะ ถ้าติดปืนแรงลองไปติดปืนแรงก่อน แล้วตอนนี้ผมติดเป็นกาเบี้ยว V นะครับ แล้วก็ RM 10,000 นะครับ RBU 10,000 นะ มาดูกันว่าโหดขนาดไหน โอ้โห โคตร OP ใครว่ามันไม่ OP ผมไม่รู้อะ แต่ผมบอกเลยว่าเด็กใหม่ก็เล่นได้ เพราะว่ามันยิงล็อกเป้านะครับ เล่นง่ายมาก ไม่ OP ยังไงว่า 375,000 และทุกอย่างโหลดในภายใน 10 วิ รวม 10,000 เมื่อกี้ด้วยก็เป็น 370,000 อยู่นะครับ โหดจริง ไปเพื่อน ไอ้เคิร์ดถ้าไม่โดน nerf นายจะโกงที่สุดในบรรดาเรือฟรีแล้วนะ คือโกงแบบโกงมาก โอ้โห 374,000 มันจะไม่โกงได้ยังไง ก็มันโหดขนาดนั้น โอ้โห 376,000 ไฮดันเมดตัวอันใหม่ โหดไม่โหด เพื่อนๆคิดเอาเดี๋ยวผมไปฟาร์มให้ดู2เกมแบบ เป็นยังไงไปดูกันนะฮะ และคิดสภาพถ้าเล่นออนไลน์จะโหดขนาดไหน ไว้ดูกัน โอ้เราฟาร์มด่านโหดซะด้วยมา ไปดูกันฮะ จะฟาร์มได้เหมือนปืนนั้นหรือเปล่า แต่รู้สึกเหมือนเรือมันยาวเหมือนไออุยานอฟอยู่นะ คล้ายๆนะคล้ายๆ อันนี้คือผมเล่นผมยังไม่ได้ภาคเปิดเลยนะครับ เล่นก่อน แบบอยากได้สัมผัสแบบ รู้สึกยังไงเมื่อจับเรือลำนี้นะฮะ ก็เลยมาเล่นก่อน จะไปรีวิว status มัน คิดว่าคงจะเจ๋งน่าดูอ่ะ เดี๋ยวลองยิงใส่ตัว แต่เรือเคลื่อนตัวไม่ได้เร็วมากนะครับ เคลื่อนตัว 18 น็อตเองเหรอ คือหมายความว่าผมอัพไม่เต็มเหรอ 18 น็อตเองเหรอ มันช้าไปนะถ้า 18 น็อตอะ missile มาแต่ไกลเลยวะ เอาไปดิ เอาไปดิดิดิเอาดิเอาดิหูแหลกอะ โหแตกอะครับบอกเลยโดนไปทีชุดหนึ่งแตกอะ ไปหวันนะพูดได้เลยว่าไปหวันนะครับ ไฮวาร์ป ไปหวันนะพูดเลยถ้าโดนทีไปหวันหมดอะ โอ้โห ใครจะมาอีกอะ บอกเลยมาก็ยับอะครับ คือเล่นไม่ต้องกดบังคับอะไรเลยครับคือมันอัตโนมัติหมดเลยในเรือลำเนี้ย แล้ว missile ตอร์ปิโดโหลดอย่างไวอ่ะ เออเจ๋งดิ ว่าเขามีเรือบรรทุก2ลำวะ ใส่ยับ easy มาก และล่าเรือดำน้ำได้สบายเลยนะครับ เพราะโหลดไวไง โอ้เรือดำน้ำต้องกลัวลำเนี้ยถ้ามาทีนี่คือ อยู่ไม่ได้ขวัญผวาแล้วนะครับ ไม่อย่างผมแล้วติดปลาดุกมาคือพวก flare 30 วิอ่ะ แล้วผมโหลดแค่6 วิอ่ะ คุณว่าผมโกงปะล่ะ แต่ข้อเสียอย่างที่บอกครับมันเดินเรือช้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเดินประมาณแถวที่2แถวที่3ในการรบ ใช้ฝีมือนิดนึง ในเรื่องของน้ำเขาก็ใส่ละเอียดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ แต่คลื่นยังไงมันเป็นขอบอย่างเงี้ย มันต้องเป็นคลื่นไปเรื่อยๆป่ะวะ ก็คือทุกเกาะจะมีคลื่นแบบนี้เหรอ มันไม่ใส่ไปใส่มาก่อนเหรอ แล้วผมมาทางนี้แล้วเขาไปทางนู้นคืออะไร คืออะไร ก็รู้ว่าเรือเราวิ่งแค่18 น็อตเนี่ย ทันเว้ย ทาเคอีไปไหนอยู่ก่อน โอ้ทาเคอีแตกอะโดนอย่างเงี้ย เฮ้ยมันดำน้ำว่ะอ๋อ ไป คือแม่งโหดจริงว่ะลำเนี้ย มา เซตนิวเคลียร์ทั้งเซตไป แล้วเนี่ยเฮลิคอปเตอร์ยังนิวเคลียร์อีกโอ้โห ไปครับ เดินเรือเลย เกมนี้มันบ้านิวเคลียร์จริงๆขนาดเฮลิคอปเตอร์ยังมีนิวเคลียร์ เฮ้ยเสียงปืนเลยวะ เสียงปืนห่อเหรอ เฮ้ย โคตรเท่ งั้นพี่เอานิวเคลียร์ไปกินก่อนเลย ไอสตอมพี่เอานิวเคลียร์ไปกินก่อนเลย อ๋อมันเป็นนิวเคลียร์แบบหย่อนว่ะ โอ้ easy ครับ easy มอสโกต้องการอะไรมอสโก อยู่ไกลยังอยากโดนเอาไปเลย ผมมีทรายข้ามทวีปจริงครับโหลดไม่ทันเลย ยิงฮอผมแตกแหละ อุ้ยไม่ดีเลยเซตนิวเคลียร์ เซตนิวเคลียร์ไม่ดีครับแม่ง แปลได้นะครับเซตผมมาดีสุดแล้วทั้งนั้นอ่ะ เออแต่อลังการอยู่อลังการอยู่ แต่ว่าผมยิงทีละอย่างอ่ะ ก็คือจะมีนิวเคลียร์ตลอดเว แล้วก็ flare ตลอดเว อย่างนี้ใช่ไหม เออ ก็คือมีนิวเคลียร์ตลอดอะ แต่โดนสกัดหมดเลยฮะ โหกว่าจะ stun ได้ กว่าจะ สนิทได้เดินมาถึงนี่ อูมอสโคไปนู่นแล้วครับเพื่อนๆ ปืนล็อกยิงเครื่องบินได้นะ ถือว่าเจ๋งอยู่ ตาบอดแน่ๆเลยลำเนี่ย โผล่มาแล้วโหมันอยู่ฝั่งนี้หมดเลยวะ เบ๊ะเบ๊ะโหนิวเคลียร์โดนสกัดหมดเลย งั้นยิงทีละลูก โอ้โหระบบป้องกันมันดีกันปะวะ ไม่เป็นไรเลย นายไม่เป็นไรเหรอ เป็นการยิงนิวเคลียร์ที่เมื่อยมือมาก ไม่ work นะเซตนิวเคลียร์ไม่ค่อย work AA สกัดได้ด้วย โอ้โหก็จะยิงแตกหมด flare มัน flare ไม่หยุดเลยว่ะ flare มีวันหลุดบ้างโหลดบ้างวะเนี่ย หมดสักทีดี ยอมแตกเธอฉันอยากจะฆ่านายอ่ะไอ้สอง ยอมแตกใช่ดีมันไม่ยอมแตกว่ะ เชื่อเลย ผมว่า RBU ดีกว่าครับ ไม่ยอมแตกใช่ไหมกว่าจะจบได้ ไอ้ตายเถอะ มันก็ประมาณนี้นะครับ ก็จบกันไปนะฮะสำหรับการลองเล่นก่อนเปิดตัวจริงนะครับสำหรับ RF Kerch นะครับ สำหรับเจ้า RS Kerch ผมมองว่าถ้าติดเป็นอันเดิมเนี่ย อันที่ผมเล่นประจำเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับ พวกกาเบียลหรือว่าเป็น missile hypersonic อะไรก็ได้ที่ไม่โดนสกัดง่ายนะครับ และโหลดไวก็น่าจะดี หรือถ้าเอาหนักเลยก็เป็นกาเบียลวีก็ได้ นะฮะแล้วก็ปืนระเบิดเนี่ยเน้นไปทางที่มันเป็น missile ยิงลงใต้น้ำดีกว่า หรือไม่ก็เป็น RBU 2005 ก็ได้ ก็ใช้ได้ดีนะครับระดับหนึ่ง ส่วนอาวุธอย่างอื่นก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ ส่วน AA ก็เป็นไปตามนี้นะครับ ใครชอบความแรงของเจ้าเรือลำนี้เนี่ย เม้นบอกกันหน่อยนะฮะใต้คลิปนะฮะ ก่อนไปยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กันด้วย ข้อดีข้อเสียผมยังไม่พูดนะครับ รอให้ได้เล่นจริงๆก่อน แล้วพบกันใหม่นะครับสำหรับการรีวิวเจ้า RF Kerch ก่อนปล่อยลงสู่ทะเลให้เพื่อนๆได้เล่นกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครับทุกคน โชคดีเจอปืนจ้า